คือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะไม่บ่นยากเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ในวันนี้นะทุกวันนี้ฝีมือหายไปหมดแล้วนะขอบคุณมากเลยนะครับผมเขาบอกว่าท้าให้เล่น hardpoint ยิง สามสิบ ตัวขึ้น ไปยืนในจุด หนึ่ง นาที สามสิบ วิขึ้นไปท้ามันยากไม่ต้องทำก็ได้นะครับ โอ้โห มันยากจริงครับ แต่ยังไงก็ต้องทำครับผมทุก donate นะผมทำให้หมดเลยนะครับผมแต่ณปัจจุบันนี้จะไหวหรือเปล่าเคยดูปกติแล้วไอ้สามสิบ ตัวมันไม่ได้เยอะนะครับแต่ไอ้หนึ่งนาที สามสิบ วิเนี่ยสำหรับผมมันเยอะ มาดูซิว่าวันนี้ผมจะทำสำเร็จไหมโอ้โห สองอย่างนี้เป็นอะไรที่เข้ากันไม่ได้เลยนะครับผมไปฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มาครับผม Nuketown ฮะโอ้โหด่านนี้เป็นใจให้กับเราด้วยนะเพราะว่าด่านนี้เนี่ยยึดง่ายยิงง่ายไปครับ ผมก็เหมือนเดิมฮะ เอาปืน meta มาเล่นนะครับผม วี เอ็ม พี ครับแน่นอนครับ เพราะว่า เอาปืนอื่นเล่นนี่น่าจะยากนะครับ ทุกวันนี้นี่ฝีมือหายไปหมดแล้ว โอเคเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออกูติดกูติดเฮ้ยเพื่อน ไอ้เชี่ยมึงมานอนอะไรอ่ะ เออเรียบร้อยครับ หนีก่อนครับ โอเคเอ้ยโอ้โห ผมเอาโทฟี่มานะผมไม่ได้เอา เข็มฉีดยามานะเพราะว่ากะจะยึดจุดเลย โอเค วี เอ็ม พี ยังไงก็สู้ ยู เอส ไนน์ ไม่ได้ครับปัจจุบันนี้ ยู เอส ไนน์ ยังยังไงก็ยังที่หนึ่งอยู่นะจากที่ผมลองเล่นมาทั้งหมดแล้วนะครับ ยังไงก็ ล้ม ยู เอส ไนน์ ยากมากครับ ยู เอ็ม พี มันก็ดีแหละแต่ว่ามันเบาในระยะไกลเบามากเลยอะ เดี๋ยวไอ้นี่มันสไลด์ไปไหนอะ ไอ้นี่อีกตัวหนึ่งมา ดักเลยครับ มาฮิปไฟมาหุ้ยเอะ ระเบิด อันนี้ไปไหนเอ่ยไปไหน เห็นกันหรือเปล่าเดินมาทางไหน ซ้ายมือครับโบกเขาให้ขวามือครับโบกโอ้ย ตอนนี้จุดเปลี่ยนมาแล้วครับ มาโทฟี่มาเลยไม่ค่อยได้ยึดจุดนะขออภัย <laughs> คือคิวก็อยากได้จุดก็อยากเข้าแต่ว่า มันต้องเอาคิวก่อนเพราะว่าคิวทำยากกว่านะครับผมรู้สึกว่าเอาจริงแล้วอ่ะถ้าในเรื่องของความเป็นจริงผมว่าคิวมันทำยากกว่าแต่ถ้าสำหรับผมแล้วผมว่ายึดจุดเนี่ยยากกว่าอีก โเค เออเรียบร้อยครับ อยู่แบบนี้มันจะไม่เข้าก็ไม่ได้อะ ข้างหน้าไม่ไหวครับเพื่อน อืมป่าไปครับ รอครับอย่างเดียวครับเนี่ยเห็นปะพอมายึดจุดอ่ะมันยิงยากมากมันแทบไม่ได้ยิงเลยอ่ะถ้าไม่โผล่ออกไปครับ นี่ขนาดเป็นนุกทาวนะไม่ต้องพูดถึงด่านอื่นเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะ กว่าจะได้ยิงศัตรูเข้ามาทีละตัวสองตัว เออ มันต้องสลับกันนะครับยิงก่อนแล้วค่อยเข้าไปยึดจุดยึดจุดแล้วก็ออกมายิงอะไรอย่างงี้นะครับมันต้องสลับสลับกันหน่อย โอ้ โอ้ สวยมากเพื่อน อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะขออภัยครับ ค่อนข้างหันเร็ว ข้างหน้าโบะเข้าให้ปลาไปไหนเอ่ยแล้วโบะเข้าให้โบะเข้าให้ ยึดจุดบ้างครับยิงไปแล้วเห็นไหมต้องสลับสลับกัน ยึดจุดแล้วก็ยิง เฮ้ยหมดเดี๋ยวเอ้ยโอ้โหก็ โอ้โห มาครับ เปิดฮอครับให้ฮอมันช่วยหน่อยครับเรียบร้อยครับผม เปิด ยู เอ วี ครับ ไปครับเสียบข้างบนโปะเข้าหนึ่งครับเพื่อนเอ๋อ โอเค แล้วผมมา แล้วผมซิ่งรอ มาครับเข้าจุดครับวางโทฟี่ เฮ้ย เนี่ยมันน่าหงุดหงิดตรงนี้แหละคือจะอยากจะยึดจุดไม่ได้ยึดอืม ไม่ยึดแม่ง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนโอเค โอเคได้ระเบิด ไม่โดนนะนอนครับอ่ะเมื่อกี้เรายิงไปแล้วเรายึดบ้าง หวังว่าจะได้แต้มมาครับนี่เห็นไหมอยู่คนเดียวในจุดนะสบาย ข้างบนเออโอ้โหซ้ายเข้า มาครับ จะเอ๋ซ้ายมือ นี่ ลูดสองครับ ยังไงเอ่ยเฮ้ยลูกสองเอ้ย เฮ้ยโอ้โหเล่นซิกแซกนะ เปลี่ยนแล้วครับโอ้โห ลูกซองไม่ได้เฟี้ยวเลยมีเกาะทองเนี่ยมันได้ถึกฉะนั้นเนี่ย แต่ถ้าเจอ ยู เอส ไนน์ ผมว่ารูดเร็วกว่านี้อีกนะ เออได้มาหนึ่งครับข้างบน อืมโอ้ น่ารำคาญว่ะ ยืนทำไมครับน้อง ยืนทำไมครับพี่ อะไรครับน้องอือดูฮะ เปิดอันติมาครับขอยิงหน่อยเถอะไม่ไหวละ ขอยิงหน่อยอืมมานี่ดิ มาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจะไปกดยิงเลยเหรออ่ะ อันนี้งง มาครับ โบะหนึ่งครับโบะสองครับหลังเกิดครับผม สามครับ สี่ฮะโอ้โหจังหวะนี้ ห้าไปทีโอ้โห หกไปฮะโอ้โหโอเคยังไงให้เจ็ดหรือเปล่าให้ผมเจ็ดหรือเปล่าเรียบร้อยครับ โอ้โห มาดูซิว่าสกอร์จะเป็นยังไงนะครับผมไม่ได้กดดูสกอร์แทบไม่ได้กดดูสกอร์เลยนะ <laughs> โอเคโอ้โหขาดไปนิดนึงเอง
One hour later.
ไม่ได้ครับคลิปแรก ตาไอตาแรกนี่ได้คิวไปห้าสิบนะผมน่าจะยึดเยอะกว่านี้หน่อยนะ มาดูกันครับ เกมแรกมันมันมือไปหน่อยไงเออแต่ก็ยึดนะยึดเกือบนาทียี่สิบอ่ะนาทีสิบเก้านะครับถือว่าเยอะมากนะสำหรับผมอ่ะเอาจริงสำหรับผมนี่ห้าวิก็เยอะแล้ว <laughs> โอเค ตานี้เป็น ยู เอส ไนน์ นะครับ วี เอ็ม พี เบื่อละ วี เอ็ม พี มันจอกนะครับผมสู้ ยู เอส ไนน์ ไม่ได้อะ ยู เอส ไนน์ มันขยะสังคมอยู่แล้วอะ <laughs> ไอ้ปืนขยะนี่มันโหดโคตรๆเลย เออ รอครับผมอาจจะไม่ได้บุกมากมายนะตอนนี้คืออยู่ในจุดอย่างเดียวครับ ซึบ อยู่ครับอยู่ไป สวยไม่บุกครับทำใจนิ่งๆครับนี่ไง เนี่ยเห็นป่ะพอพอถ้ายึดอ่ะมันจะไม่ค่อยมีศัตรูเข้ามาให้ยิงแบบ ง่ายขนาดนั้นอ่ะไม่บ่อยขนาดนั้นเพราะศัตรูบางคนเขาก็กลัวจุดไงนึกออกปะ เขาไม่กล้าวิ่งเข้าจุดอะไรเงี้ย โอ้โหเม็ดเดียว ไปครับ ข้างหน้ายังไงโอ้โอ้โหหลังรถหลังรถไม่ไหว บวกกับศัตรู hitbox น้อยไม่ไหวเลยเอ้ยยิงอะไรอ่ะ หมายถึงผมอ่ะ นี่ไงเอาอีกหนึ่งครับลูกซองเหรอ ลูกซองเขาเจอเข้มๆนี่จบเลยนะฮะ จัดไปครับ มาอีกมาอีก มาอีกหรือไม่ หรือไม่ มาอีกหรือ เปิดล้อรถครับ โบะเข้าให้ครับ ไม่มาเอ้ยกดผิดเดี๋ยว มาหรือเปล่า มาเลยเอ้ยสวยเพื่อน ยึดจุดครับทำ ทำดีอะ มาดิวะมาดิฟ้า รอครับยึดจุดฮะจังหวะนี้ เนี่ยพอยึดแล้วมันไม่ได้ยิงไงโอ้โห ไม่เป็นไรครับจุดใหม่มันเริ่มแล้วนะผมยืนเอาเวลาจุดเก่าก่อนเพราะยังไงเดี๋ยวจุดใหม่ค่อยเข้าไป โอเคไปครับ ตอนนี้เราเรายังนำอยู่จ่าฝูงนะแต่ว่ายังไม่ถึงยี่สิบคิวเลยครับได้มาสิบเจ็ดเอง คิวก็ต้องหา จุดก็ต้องยึดนะครับผม มาหรือเปล่านี่ไงผมรอเลยยึดครับ รอฮะ มาเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยตก ข้างหลังยังไงเอ่ย เพื่อนมันสับอะไรกันอยู่คิวต้องหาก่อนครับตอนนี้จุดจะใหม่เอ้ยจุดจะใหม่หรือว่าจุดใหม่มาแล้วนะครับ เฮ้ยโดดไปหนึ่งที จุดใหม่ก็ต้องหาคนก็ต้องเอ้ย มันมีคนขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยเอ้าหายไปไหนแล้ว เฮ้ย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 โอ้โหเยอะเดี๋ยว ได้มาหนึ่งครับ ได้เอ้ยเกือบนะ จุดยังไงครับ ได้มาเอ้ยโอ้ โดนระเบิดกระเทมอ่ะ โอเค โปะเขาให้ครับ สวยยึดครับ ยึดอย่างเดียวฮะตอนนี้ เพื่อน ออกไปยิงได้เลยเดี๋ยวผมประจันบานอยู่ในนี้เอง เปิดติรอแล้วครับโบะเฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ โอเคสวยเพื่อน เปิดอันติเปลืองๆไปเลยครับไม่ได้ไล่ยิงครับ ฮะ อ๋อตานี้ศัตรู โอ้ตานี้ศัตรูไม่ยึดเลย ผมว่าไม่น่าถึงนะมันจบเร็วเกินอ่ะ ยี่สิบสี่ครับโอ้โหแล้วอีกอีกเก้าวิเออ ประมาณนี้ครับสรุปแล้วคลิปในวันนี้ผมทำไม่สำเร็จนะครับทั้งสองตาเลยนะครับตาแรกก็คิวเยอะเกินยึดแทบยึดอีกนิดนึงนะครับส่วนตาที่สองเนี่ย ผมว่าถ้าเวลามันเยอะไปอีกหน่อยผมว่าผมได้ทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่าอีกเก้าวิก็ยึดได้อีกหกตัวก็ยิงได้ ก็ โอ้ยเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ